ถ้าย้อนกลับไปผมมักจะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นประจำคือเรื่องที่วิโรจน์ ไปอภิปรายนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าแพทองธารชินวัตร เรื่องของปมภาษี ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับ วิโรจน์เนี่ยพูดจาขมึงขึงขังในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร มีการอธิบายขั้นตอนของกฎหมายมีการอธิบายถ้อยคำต่างๆด้วยภาษาที่กระชับ ชัดเจนรัดกุมแล้วก็น่าฟัง ดุเด็ดเผ็ดมัน สำนักข่าวทุกแห่งตัดเอาเสียงกับคลิปของวิโรจน์ในขณะที่อภิปรายเอาไปนำเสนอออกอากาศ เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เห็นว่าวิโรจน์ได้ทำหน้าที่ในฐานะสสฝ่ายค้าน ซึ่งกำลังอภิปรายไม่ไว้วางใจแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เราได้เห็นภาพนั้นแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คิดอย่างผมนี่แหละ ว่าในเมื่อคุณอภิปรายได้เด็ดขาดขนาดนี้ชัดเจนขนาดนี้ คุณเรียกร้อง อธิบดีกรมสรรพากรให้มาอธิบายความเรื่องนี้ แต่คุณกลับไม่เรียกร้องให้แพทองธาร ดำเนินการเรื่องนี้ให้ถูกต้อง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับ ถ้ามีการอภิปรายในสภาคุณต้องส่งเรื่องส่งหลักฐานทั้งหมดต่อไปยังปปช.นะครับ ให้ปปช.เขาดำเนินคดีตามกฎหมายครับแต่ปรากฏวิโรจน์บอกว่าเป็นเรื่องของฮิริโอตปะ แปลว่าความละอายหรือว่าเกรงกลัวต่อบาป คนอย่างแพทองธารเนี่ยท่านผู้ชมครับเราไม่รู้หรอกครับว่าเธอจะมีความละอายมีความเกรงกลัวต่อบาปหรือเปล่าแต่คนอย่างวิโรจน์ต่างหากที่ควรจะต้องมีฮิริโอตปะด้วยการดำเนินเรื่องนี้ให้มันจบให้มันสิ้นสิครับ แต่กลับไม่ทำท่านผู้ชมที่รัก วิโรจน์โยนหน้าตาเฉยเลยบอกว่าให้เป็นเรื่องของแพทองธารชินวัตรจนบัดนี้ ผ่านมาเป็นปีแล้วนะครับเรายังไม่เห็นเลยว่าแพทองธารได้แสดงฮิริโอตปะเกี่ยวกับเรื่องภาษีนี้แล้วหรือยัง ยังไม่พอครับเรื่องของประกันสังคมนี่ก็เหมือนกันท่านผู้ชมที่รัก รักชนก ออกมาเปิดแผลแล้วคิดว่าแผลนั้นเนี่ยมันจะลามไปโดยที่ไม่มีใครไปใส่ยาแดงมัน แต่ปรากฏไม่หรอกครับเปิดเสร็จปุ๊บ ก็เปิดไว้อย่างนั้นแหละเปิดเสร็จปุ๊บก็เปิดเอาไว้อย่างนั้นแหละเปิดแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายทั้งสิ้น พอมันไปต่อไม่ได้เนี่ยท่านผู้ชมครับ ไม่มีใครไปรับผิดชอบกับความรู้สึกของผู้ประกันตนนะครับที่ไปรับข้อมูลตรงนู้นมาตรงนี้มาตรงนั้นมา แล้วก็คิด ว่าสิ่งที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว ก็เลยโยนบาปไปให้กับทางบอร์ดของประกันสังคม ว่าคุณเนี่ยเอาเงินของผู้ ประกันตนไปใช้ เขาคิดอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมครับเพราะมันมีคนให้ข้อมูลอย่างนี้กับผู้ประกันตน โดยที่ไม่ได้บอกเลยว่ามันจะมีฝ่ายนายจ้างเนี่ยสมทบเท่าไหร่ มีฝ่ายรัฐบาลสมทบเท่าไหร่ในบอร์ดรูปแบบการทำงานต้องเป็นการหารือกันระหว่างฝ่ายนายจ้างกับฝ่ายลูกจ้าง ซึ่งก็คือฝ่ายของพรรคประชาชนนั่นแหละครับที่ส่งคนเข้าไปเป็นบอร์ด ส่วนฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาไม่ได้มีหน้าที่อะไรมากมายหรอกครับนอกจากมานั่ง แล้วก็วางตัวเป็นกลางแค่นั้นเอง พรรคประชาชนโยนเรื่องนี้สู่สังคม ผู้ประกันตนก็เอาไปนั่งขบคิดเสียอกเสียใจบางคนบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราลาออกจากประกันสังคมได้ไหม แล้วไปอยู่กับกองทุน หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือที่เรียกกันว่า30 บาทนั่นแหละครับ จะได้ไม่ต้องจ่ายรายเดือนรายเดือนรายเดือนถ้าเจ็บป่วยอะไรขึ้นมาก็ไปรักษากับ30 บาทซะ บางคนขายแนวคิดขนาดนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ บอกว่าไอ้ที่ส่งประกันสังคมแล้วอ้างว่าเป็นเงินเก็บเงินเก็บเงินเก็บเนี่ยไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวเก็บเองก็ได้ มันจะไปยากอะไรล่ะครับก็ฝากธนาคารเดือนละ500 500 500 500เดี๋ยวพอถึงเวลาเราเกษียณปุ๊บเราก็ได้เงินนั้นมาใช้ มันเสนอง่ายเกินไปครับท่านผู้ชมครับ มักง่ายเหลือเกินกับแนวคิดพวกนี้ ที่ผมยกตัวอย่างมาทั้งสองเรื่องนี้ทั้งเรื่องการรักษาพยาบาลแล้วก็เรื่องการเก็บเงินเนี่ยท่านผู้ชมครับ โดยแท้จริงแล้วถ้าคุณ ทำงาน ได้คุณมีรายได้ คุณจะเป็นพนักงานบริษัทหรือไม่ก็ตาม คุณสามารถเข้ากองทุนประกันสังคมได้ เพราะคุณมีงาน แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีงานคุณถึงจะต้องไปอยู่กับสปสช.เขาก็ว่ากันไปตามนั้น ทีนี้ประเด็นปัญหาเนี่ยท่านผู้ชมครับพอไม่ได้มีการชี้แจงรายละเอียดให้คนที่เป็นผู้ประกันตนได้รับทราบเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิดอย่างนี้ได้ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องชี้แจงให้เขาเข้าใจข้อเท็จจริง ว่าสิ่งที่คุณส่งรายเดือนเดือนละ500 600 700 800หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ได้จ้างสมทบให้และมีอีกส่วนหนึ่งที่รัฐบาลจ่ายให้เป็นการสมทบเข้าไป โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับกับเงินก้อนนี้คุณปล่อยให้มันงอกเงยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อถึงวัยที่คุณเกษียณคุณจะได้รับเงินบำเหน็จที่ว่านี้กลับคืนมา หรืออาจจะเป็นบำนาญก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละปีแต่ละปีเขาจะมีระเบียบอะไรออกมา แต่ถ้าคุณเอาไปฝากธนาคารเนี่ยท่านผู้ชมครับดอกเบี้ยมันได้ไม่ถึงบาทนะครับ คุณมีเงินอยู่100,000คุณได้ดอกเบี้ยไม่ถึง100ท่านผู้ชม เอาเหรอ เอาเหรอครับ 100,000ถ้าอัตราดอกเบี้ย1%คุณจะได้ 1,000 แต่นี่คุณได้ไม่ถึง 1,000 ครับอัตราดอกเบี้ยแต่ขณะเดียวกันเงินที่คุณจ่ายไปทุกเดือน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 ประกันสังคมเขาก็เอาเงินนี้ไปให้ผู้บริหารมืออาชีพได้บริหารเงินภายใต้กฎหมายที่กำหนดเอาไว้ จะเอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายไม่ได้ครับ กฎหมายจะบอกเลยว่าคุณเอาเงินไปใช้อะไรได้บ้าง1 2 3 4ก็บริหารตรงนั้นจนกระทั่งเงินเนี่ยมันงอกเงยขึ้นมาและมันมีเงินกลับมาที่กองทุนมากกว่าการเอาเงินไปฝากธนาคารเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เรื่องรักษาพยาบาลไม่ต้องห่วงนะครับท่านผู้ชมครับคุณมีสิทธิ์รักษาพยาบาลได้ เพราะคุณคือผู้ประกันตน เนี่ยครับสิ่งที่เป็นความจริงเหล่านี้ พรรคส้มไม่พูดถึงไม่พูดให้มันหมดไปหยิบแต่เฉพาะเรื่องบางเรื่อง เอาขึ้นมาโจมตีเพื่อให้ผู้ประกันตนเนี่ยเข้าใจผิด แล้วก็ไปมองประกันสังคมในแง่ร้าย เรียกว่าเป็นการทำลายระบบสวัสดิการของพี่น้องประชาชนที่ต้องทำงานและจ่ายเงินสมทบเข้าประกันสังคมทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน ทำลายความคิด ทำลายจิตวิญญาณทำลายความรู้สึกของพี่น้องประชาชน โดยที่พรรคการเมืองนี้ไม่เคยรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นท่านผู้ชมครับ